อันนี้ญาติญาติที่มางาน
ทำงานบุญค่ะ
ญาติญาติที่มางาน พ่อทองบุญ โอ้ยไกล
หลังบ้านไง
หลังบ้านงาน
วันนี้พี่เหลือเฟือมี food truck นะคะ
support
foodsupport ให้กับทีมงานเป็นส้มตำ
น้ำตกอะไรอ่ะ
อร่อยมากค่ะหมู
ตก
ว้าย
หมูดี
อุ้ย
ขอให้พี่เหลือปังๆนะคะถูกหวยค่ะ
นี่ไงได้แล้วนี่ รวยค่ะ
ขอให้พี่เหลือถูกหวย
หมูงานเยอะ
ถูกหวยแล้วจะได้มี foodsupport ให้พวกเราอีก
เอางานน้อยๆเงินเยอะๆงานน้อยๆเงินเยอะๆงานสบายรายได้ดีนะ
เออ ไม่ต้องเหนื่อย
เอาหลายๆตอนแต่มีน้อยๆซีนได้ มีทุกตอน ส้มตำน่ากินมาก ไม่ไหวแล้ว วันนี้กินมะม่วงแบบ หนูกินมะม่วงไปเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวห้องน้ำมันจะไม่พอพี่เหลือ
ได้ไหมคะขอถ้วยใส่น้ำตกได้ไหม
นึกถึงกูมีเนาะช่วยหมดแล้วใช่ไหมของหมดแล้วเหรอ
หรือว่าเอาไก่ด้วย ถ้วยหมดถ้วยหมด
foodsupport จากพี่เหลือเฟือค่ะ
จะเอาถ้วยไว้ใส่
นี่ไงแม่ก็เอาไก่ไปชิ้นหนึ่งพี่
คุณเก๋ไปไหนอ่ะ
น้ำตก
เรามาชมรถ foodsupport ของพี่เหลือเฟือนะคะรถ foodsupport
ได้ยังรถถึงมาแล้ว
รถส้มตำ อุ้ย
Food support food support
foodsupport จากพี่เหลือเฟือ อุ้ยมันสุดยอดเลย อันนี้ปลาใครจ๊ะ ยังไม่มีคนเอา
มีปลาร้า 3 เม็ดเนาะ3 เม็ดพอค่ะเดี๋ยวแม่ปากเปิด
ปากเปิด
นี่หอมมันนี่นะกินหมูกินมันจริง
อันนี้เจ้าภาพงานบุญกินข้าวหลังจากเสร็จงานเจ้าภาพงานบุญ
งานเผาก็ต้องกินข้าว
ใช่
งานบุญหลังบ้านค่ะ
งานบุญ
จบด้วยกัน
งานพ่อทองบุญ
งานเขาทำบุญไม่มีอะไรมากหรอกแกตายไปแล้วมรดกแกก็ไม่เอาไว้ให้
เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็ตั้งวงต่อ
เล่นไพ่ต่อ
เล่นไพ่ต่อ ไพ่โยกไพ่ล่าง